สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่ VST ECS ประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ปินจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ หรือ Cyber Threat อีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือ Social Engineering การหลอกลวงที่แฝงภัยจากแฮกเกอร์ค่ะ Social Engineering หรือแปลเป็นไทยว่าวิศวกรรมสังคม เป็นศิลปะในการหลอกลวงล่อหลอกผู้อื่น ใช้หลักการพื้นฐานทางจิตวิทยาให้เหยื่อเปิดเผยข้อมูล เพื่อได้ผลลัพธ์ตามที่แฮกเกอร์ต้องการ โดยอาศัยจุดอ่อน ความรู้เท่าไม่ถึงการ ความไม่รู้ ความประมาท ซึ่งการโจมตีนี้จะได้ผลดีมาก ถ้าเทียบกับการโจมตีทางไซเบอร์ลักษณะอื่นๆ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านไอทีหรือองค์กรที่ขาดระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ วิธีการสื่อสารมักจะมีรูปแบบดังนี้ค่ะ 1. การสร้างสถานการณ์ให้มีความเร่งด่วน เช่น ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ให้เหยื่อควรรีบตัดสินใจก่อนโปรโมชั่นจะหมดลง 2. ปลอมแปลงตัวเองเป็นผู้อื่นที่มีความสำคัญกับองค์กร หรือบุคคลสำคัญต่างๆ เช่น CEO หรือเจ้าของบริษัท 3. พูดถึงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อความสมจริง หรือนำสถานการณ์ฉุกเฉินณเวลานั้นมาใช้ในการอ้างอิง เช่น การขอรับบริจาคเงินน้ำท่วม หรือจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 4. ซ่อนหรืออำพราง URL โดเมน หรือ address อันตรายให้เหมือน URL ของจริง 5. เสนอผลตอบแทน หรือโปรโมชั่นเพื่อสร้างแรงจูงใจ และ 6. ในบางครั้งใช้วิธีการแฮ็ก Account ของผู้ใกล้ชิดเหยื่อ แล้วติดต่อเหยื่อผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อขอยืมเงิน ช่องทางการโจมตีของ Social Engineering แฮกเกอร์จะใช้การโจมตีดังกล่าวผ่านทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook หรืออีเมล ลักษณะจะเป็นข้อความที่มีลิงก์ปลอม เนื้อหาเชิญชวนให้เหยื่อกดลิงก์เข้าไป แล้วจะให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อนถึงจะเปิดดูข้อมูลอื่นได้ หรือการหลอกลวงทางโทรศัพท์ เช่น การโทรมาแจ้งผ่านโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์บ้าน ระบุว่ามาจากบริษัทส่งพัสดุ บริษัทที่ให้บริการทางธนาคาร หรือบริษัทที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต เพื่อสอบถามข้อมูลส่วนตัว ขอให้ระมัดระวังอย่างยิ่งสำหรับการให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า ยิ่งไปกว่านั้น การคลิกลิงก์จากข้อความแปลกๆในโซเชียลมีเดียก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่แฮกเกอร์ต้องการค่ะ การป้องกันการถูก Social Engineering การหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการโจมตีในแบบ Social Engineering นั้นเป็นไปได้ยาก เนื่องจากเราต้องใช้บริการต่างๆของบริษัท หรือธนาคารที่จำเป็นต้องมีข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่เสมอ แต่หากต้องการป้องกันเบื้องต้นจะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1. เชื่อในสัญชาตญาณของเรา คิดวิเคราะห์อย่างใจเย็น ควรจะต้องยืนยันสถานการณ์ให้ชัดเจน เช่น การได้รับอีเมลจากธนาคาร หรืออีเมลแจ้งสถานะโอนเงินเป็นของจริงหรือไม่ อาจจะใช้ข้อมูลหลาย ๆ อย่างมาประกอบกัน เช่น เช็คในเว็บไซต์ธนาคารเกี่ยวกับนโยบายการขอข้อมูลส่วนบุคคลผ่านทางอีเมล หรือข้อมูลการโอนเงินจากแอปธนาคาร เราได้โอนเงิน หรือมีเงินเข้าบัญชีจริงหรือไม่ 2. ไม่กรอก password หากไม่แน่ใจ ในบางครั้งมีอีเมลส่งลิงก์มาให้คลิกเพื่อทำการยืนยันบัญชีหรืออื่นๆ โดยเมื่อคลิกไปแล้วให้ทำการกรอก username หรือ password ในกรณีที่ไม่แน่ใจห้ามกรอกข้อมูลเด็ดขาด โดยเฉพาะเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร ให้ถือซะว่าเป็นข้อมูลเท็จ เพราะธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลเช่นนี้กับผู้ใช้งาน 3. หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ที่ไม่แน่ใจ หรือลิงก์ที่แนบมากับอีเมลที่ไม่รู้จักเป็นอันขาด หากเป็นคนที่รู้จักส่งมา ก็ต้องมีการตรวจสอบเพื่อยืนยันความชัดเจนให้แน่ใจก่อน ต้องคิดไว้เสมอว่าแฮกเกอร์สามารถที่จะปลอมแปลงเป็นคนที่เรารู้จักได้เสมอ 4. ตรึกตรองเสมอว่าคุณต้องเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่าง อย่าให้สิ่งอื่นมาสั่งให้คุณต้องทำตาม หรือหากไม่แน่ใจในการตัดสินใจ ก็ต้องคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วน อย่าตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน เพราะอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดได้ และสุดท้ายต้องระแวดระวังตัวอยู่เสมอ ภัยทางไซเบอร์มีอยู่มากมาย เมื่อใช้งานระบบไอทีต่างๆ หรือข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถยืนยันตัวตนของเราได้ ของฟรีไม่มีในโลก และอะไรที่ดูดี ดึงดูด อาจจะนำเราไปสู่อันตรายโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นความตระหนักรู้ ร่วมกับการอบรมให้ความรู้ที่ถูกต้อง รวมถึงการตอบสนองที่รวดเร็ว ถือเป็นแนวทางการป้องกันฟิชชิงและการโจมตีวิศวกรรมสังคมที่ดีที่สุดค่ะ เราจึงอยากให้ทุกท่านได้รู้จักกับภัยคุกคามที่จะเกิดทางไซเบอร์ ไว้เป็นแนวทางในการป้องกัน และในคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมเทคโนโลยีทันสมัยน่าสนใจอื่นๆ ได้อีกในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วพบกันค่ะ